กำลังดำเนินต่อพี่น้อง กำลังสิเลี้ยวอ้าวระบ่าวมาเลี้ยวซอยอีกแล้ว เออ กำ กำเลี้ยวมันอยากตายกำเลี้ยวมันแข็งพี่น้องเอ้ย เออสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย สุดยอดเลยผู้บ่าวขึ้นใหม่เนี่ย อืม เออ มันต้องจังซี่ละ หวยสนี่ค่อยๆได้ค่อยๆได้ โธ่
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงป่าลุง ยังพลังดึงหน่อย ไม่นี่นี่นี่แรงกายค่ะ เอาละข้ามาจะติดบ่ได้ ข้ามาจะจะติดบ่ได้ คอยป้าป้าป้า เออ พ่อพ่อคอยจะลุก อีเก้เลย ว่าไปเขาบอกอยู่ ไปตรงเลยไปตรงเลย เก็บเล็กเนี่ยได้เนี่ยไปลูกเนี่ยตามทางเดียว
โอ้มังเงี้ยวเนี่ยมันเบาบ่เลยมังเงี้ยวนี่ ต่อยมังเงี้ยวต้องต่อยตอนมันเหาะแก่แก่แบบนี้พี่น้องเห็นว่ามันเขียวๆแบบนี้นะมันแก่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปต่อยตอนมันห่าวๆนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มังเงี้ยวบ่ได้นวลเงี้ยวแท้ๆมันสีขาวเต็มพื้นดินเลยพี่น้องเอ้ย มีคนเพิ่นว่าน้องนาดมังเงี้ยวบ่แก่ก็ต่อยว่าซั่น เพิ่นบ่ฮู้ซะแล้วว่าไปต่อยตอนแก่นะมันสีขาวเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องต่อยตอนที่ว่ามันมันสุกแบบนี้ มันกำลังแดงแบบนี้แล้วหน่วยมันก็เบาแล้วเนาะ
ป่าลุง
เอ้ยสาวหัวแตกนี่ ใส่สินงามท่าวะ พูดเห็นยังอ่ะนะ
เห็นพ่อ
ว่ายกินยังมาแน่นท้องรูปท้องอยู่ไวๆ คนขี้ลายเนี่ย จับดีๆเด้อเนย ใส่เกียร์สองแล้วพี่น้องตอนนี้ น้องกิกกี้กำลังไปขายหัวพี่น้องเลย
จีได้มั้ง เตอเตอเตอเอาหน่อย ตายที่เลย
เอาแม่พูด
น้องมันหักสับ เตอทำไมต้องหักแบบนี้ เตอ เตอ
ถ้าแม่นั่งหัวเตาอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาคุณ
ใส่ มีการใส่หัวอีกพี่น้องเอ้ย
กินมักซิดา หัวโคกเจอกินมักซิดา
ลอย เนย โอ้ ผมมันคือแรงก่อนเลย อันนี้ยิ้มหวานทว่ายิ้มให้ปลาลูกเบิกใหม่ดู คุณอยู่ไสแม่ ฮะ <laughs> ตกลงบ่อยู่คอกพี่น้องเอาอยู่เทียง แม่บ่ญาติมาว่าอยู่ผู้เดียวนี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
หวดเตา
หวดเต้าให้แม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีแต่แม่น้องอันเนยเพิ่นก็เมื่อย
แม่นมาหวดให้เพิ่นแม่ใหญ่หวดซอย
แล้วซอยเพิ่น แม่ชื่อก็มาหวดเตา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพอๆกับซองสานีป่าเด้อ โอ้ เก่งเก่งค่ะ สุดๆเลยค่ะสุดๆเลย ป้าเฮาเสียวไปเอาอัน พุ่นกับแม่อ้าตัวแม่ใหญ่จื้นกับอัน น้องกิ๊กกี้หามาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เอารถเทนเข็นมาแม่ขึ้นแม่ โอ้ยมาขึ้นรถนะ มาขึ้นกับร้านนี่นะละแตนละแตนเมื่อนี่ ไม่ใหญ่สิป้าใหญ่ล่ะ เออ กำลังมาพี่น้อง สุเพิ่นกำลังมาตอนนี้ ออกมาเอาพุ่นพี่น้องเอ้ยได้กระสอบเดียว คิดว่าแม่ยายจื้นอยากได้ลายพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่น สิเอาหน่อยเอาลายสำได้มาพามาเอาพุ่นขี้ไก่พี่น้อง พุ่นขี้ไก่ไปใส่ฟักบัวพี่น้องเอ้ยฟักบัวเลย เบิ่งน้ำกันพี่น้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วจ้า ข้างนี้เขาเจ้าเลื่อยไม้ลักหัวพี่น้องเอ้ย นี่ เต็มรถไถพี่น้องเอ้ย อาโธ่เห็นลาบซาบอยู่ อ้าวนี่ใช้ไม่ใหญ่จื้นมาบ่มา
ท่านยาง
<laughs>
ท่านยาง
ไม่ใหญ่จื้นข้านย่างว่าซั่น <laughs>
มาปุ่นพี่น้องเอ้ย
มาพุ่นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ภาวะสนี่ขับรถมาลำหลังขับมาให้ยังบ่ได้บอกกับมา
คิดว่าอยากได้ลาย
รถเข็นกระถิ่นอยู่หน้าผู้บ้านไปสิบ้าวกับบ้าวโลด
เพราะว่าพ่อใหญ่จอยแก่ไก่แล้ว
ยายจอยมานอนนะแล้วแก่ป้าใส่
พ่อใหญ่จอยแก่ติบเข่าเข่าออก พ่อใหญ่จอยน่ะมานอนหน้าพี่น้องเอ้ยนอนหน้า เบิ่งงัวเบิ่งควายอิหยังอะไรเออเบิ่งงัวไหมควายบ่มีพี่น้องว่าผิด เบิ่งงัวเบิ่งไก่แล้วแล้ว
ที่นี่แหละจะได้หัวไทยนา อ้าโธ่ลูกกระย่างขาวผม
น้ำมันแพง นกกระย่างข้าว
เลี้ยงงัวอย่างยากยาก
เลี้ยงงัวหยาบหยาบพี่น้องไกลๆพอ อันเนยบ่เห็นดอกอันเนยน่ะ นกกระย่างขาวเต็มพอ
โอ้ ยอันนี้เอ้ย
เนยก็มาน้ำหมูเนยก็ได้
นะเอาลานมาน้ำมันยังนี
คือว่าขี้งมอุ่มได้เนยน่ะ
้
เป็นวัดเนี่ย
ยิ่งลูกก็ยังเอามา เงินหาล้านกินน้ำแพงบ่ฮะ
พระเสียหามได้เนาะ
เออแล้วแต่แล้วค่ะบ่อยากตายเขาบ่ได้เบิ่งกูได้เด้อเขาสิบอก ยักษ์อยู่ยังไปหาเห็ดมันกิน เห็ดโลก
นางคำเห็ด
บ่ได้เบิ่งน้ำไผ่ ตัวเองก็ยังเสียโตบ่รอด
อันเนย มานั่งน้ำมันใหญ่พี่มา
แดดกับพ่อแดดโอ้ย เหลือมกเหลือใจเด้ มาน้ำมันยังได้ลูกหลาน
เหลือใจร้านเพิ่นแดดพี่น้อง
ยังไปอยู่น้ำแม่ แม่ก็มีแต่ขี้ไก่มีแต่ขี้ฝุ่นนี่
เจ้าว่า เจ้าว่ามีแต่ให้ไปจักไม่ใหญ่นะ
จักแล้วกวดน้ำขี้ไก่
ปวดเอาขี้ไก่ไปใส่ผักพี่น้องเอ้ย
ไก่อยู่น้ำเค็มนี่ แห้งแล้วให้เต็มลาน
เมื่อการให้ก็อาบน้ำเฮ้ย
สร้างคนไข่อยู่บ่แม่นอาบแล้วบ่
ยังอันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยนั่ง นั่งใส่กระแดดคือเก่ามันให้แล้ว มึงนั่งมาสิลูกหลา เออ นั่งซักแม่ลูกนั่งซักแม่ลูก นั่งซักแม่ นั่งซักแม่ ว้ายมาคือซ่าแท้ซะเลย
<laughs>
นอนเพื่อนอยู่บ่ ได้เลย
ไม่ใช่จืดใจห้อนเอาจัดไป
กินเถอะได้ลูกหลานแม่
จัดไปเกียร์ไวๆเลย
ง่าย
ร้านก็ยังหนุ่งสิ <laughs>
โอ้ย
ร้านก็ยังหนุ่งสินป้าก็จะใส่เกียร์สองบาทนี่
เอานั่งลง
น่านไปเลยพี่น้อง
นั่งลงสั่งซัก โอ้ยมันจะล้มนะ
ไปเลยพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ฮู้แล่นแต้นแล่นแต้นไปเลยพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ไม่ใช่จืดที่ว่าเต้นเด้อเต้นเดิ่งเถอะนะวะนี่ ผู้พ่ออยู่ในรถผู้พี่น้องผู้ว่าว่า พ่ออยู่ในรถว่าว่าผู้ผู้ กระถึกอยู่พ่อ โอ้ยนั่งรถใส่เกียร์สองห่างมาฮอดน้ำลังเว้ย
โลดอยู่น่ะ
พี่น้อง
ป้าทุกคือแก้มขาแบบนี้อันนี้เหรอ
ยุงเด้า
อ่าเธอ
กินข้าวแล้วบ่ต้มน้ำแล้วบ่มาทำ
สวัสดีป้าลุง
ต้มน้ำ
คิวเอ้ย
ต้มแล้วแต่ยังไม่ได้ตีค่ะ
คิว อ่ะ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 เอ อันนี้นี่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 บักคำไปตาแพงเลยยุง ยุงกัดแก้มบ่ยุงกัดแก้มบักคำบ่
น้ำกินเบิดแหละ
อืมเต็มหมดผู้
แล้วน้ำกินปะ
มีแต่ยุง บ่เว้นแม้แต่อยู่ในเทิงหัวพี่น้องเอ้ย
โป๊ะปุงปุง
มีแต่ยุงกินเพิ่นข้าวเบิด ยุ่งกินเพิ่นไอคิวกันนะ
ไปบ่าวยงบ่ บ่าวยงบ่ ว่าน่ะสบายดีพี่น้อง สบายดีปะลุงลูกสบายดีปะลุง เจ็บแขน
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องชะนีป่าด้วยพี่น้องสบายดี
สบายดีสบายดี อ่ะสบายดีปะลุงนะลูก อ่ะสบายดีแน่